เดียวต้องสี่องครักษ์ด้วยหนึ่งต้องมีเคมีต้องมีสารปรับปรุงดินก็คือมีมูลสัตว์มีมูลไก่ก็เรียกว่าอินทรีย์วัตถุสามต้องมีแร่ส่งเสริมให้ต้นมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นไหมอันที่สี่ก็คือต้องมีจุลินทรีย์ให้มันครบ15พอดอมันก็อยู่ในสารปรับปรุงดินก็ค่อยเติมเข้าไปเรื่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆกลับประมาณนี้เนาะวันนี้เนาะ
ครับ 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 ครับผมอ่ะ สุดท้ายครับพี่น้ำหนึ่งมีคำถาม อยากถามอาจารย์ไหมสักหนึ่งคำถาม
อืม
หรือว่าอาจารย์ตอบให้หมดแล้ว
ตอบให้หมดแล้ว
ตอบให้หมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยวันนี้พา
ตามไปเบิร์ดเลย เอา
มาชมปัญหาที่เกิดกับพี่น้องเกษตรกรปลูกทุเรียนนะครับวันนี้อาจารย์พจน์มาเยี่ยมชมดู
นี่นะครับอาจารย์เป็นยังไงครับ
คือ
นะจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับ
ตัวดินน่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือดินในตระกูลอย่างนี้นะมันเป็นดินค่อนข้างที่อมด่างเพราะเมื่อกี้ดูให้แล้วว่า
ครับ
ถามว่าดินที่พืชมันจะตอบสนองได้เร็วอย่างต้นพวกนั้นมันตอบสนองได้เพราะดินมันอยู่ในลักษณะของการเป็น
อ๋อ
ติดกรดนิด
ครับดินติดกรดใช่ไหมอาจารย์
ๆมันไม่ได้กรดเยอะก็คืออยู่มันจะ6 4 6.5เนี่ยแต่พวกนี้มันอยู่7ไอ้ต้นเหลืองๆเนี่ยอยู่7ต้นนี้ก็อยู่7
อืม
7 7.8 8กว่าตรงนั้นน่ะ8
เดี๋ยว อาจารย์เอาเครื่องเรียกมาจิ้มหรือยังไงทำไมอาจารย์รู้เดินเข้ามารู้เลยเหรอ
มันบอกไม่ใช่คือมันมีเครื่องจิ้มมันมีเครื่องเช็ค
อ๋อ
คืออย่างที่บอกว่า ปลูกเหมือนกันทำเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมทำไมต้นนี้มันโต
ครับ
ทำไมต้นนั้นมันเหลืองเอาเหลืองเอา
ครับ
ต้นนี้ทำไมมันแห้งตาย ก็อย่างที่บอกว่าดินในพื้นที่เดียวกันอะไรเดียวกัน
ครับ
ตัวที่จะส่งเสริมให้ดินมันไปต่อได้นะมันไม่ใช่ปุ๋ย
ครับ
มันคือสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆที่เรามองไม่เห็น
นั่นก็คือ
พอดอ
พอดอครับอาจารย์
เราพูดกันง่ายๆอันคือเอาเงินว่าจุลินทรีย์นั่นแหละ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าคนปลูกพืชเนี่ยเขาบ่ค่อยได้สนใจเรื่องพ่อดอ
ครับ
สนใจได้หยัง เจ๊จะปุ๋ย
ปุ๋ย อย่างเดียว
ปุ๋ยอย่างเดียวพี่น้ำหนึ่งบอกปุ๋ยอย่างเดียว
<laughs>
คืออันนี้มันก็ต้องเข้าใจว่า
อันใดว่าดีมันซื้อมาใส่เบิด
ปุ๋ยอีหยังก็ซื้อมาใส่หมดนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อึดเงิน
ครับ
คนในเกษตรเนี่ยบ่ได้อึดเงินเด้
ครับ
อยากให้แต่งามอย่างเดียว
ลอง กันนั่นไง
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าแล้วใส่ไปแล้ว ต้นไม้มันมีช้อนตักกินข้าวคือเฮาบ่
บอครับอาจารย์
ไม่มีแล้วครับ
เวลาเขาสิกินเนี่ยเขาสิต้องแลกประจุกันเด้
ครับ
ปุ๋ยต้องละลายก่อน
อืม
บังเอิญว่าปุ๋ยเนี่ย มันละลายใส่ดินปุ๊บเนี่ยมันบ่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับดินมันแยกชั้นคนละกับดินเลย
ครับ
มันเข้าไปฮอดชั้นนี่มันก็ไปเกาะกลุ่มขึ้นน้ำมัน
ค่ะ
มันก็อยู่ชั้นนี่ทั้งชั้นมันซึมลงไปอีกชั้นนึงไปเกาะกลุ่มอยู่อีกคนละชั้นมันจะเป็นชั้นดินชั้นปุ๋ยชั้นดินชั้นปุ๋ยชั้นดินชั้นปุ๋ยเป็นลักษณะนี้
ครับ
ให้พี่น้องเข้าใจโครงสร้าง
โครงสร้าง
อืมครับ
เฮ็ดจังไดปุ๋ยทุกเม็ดเนี่ยมันละลายแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับดินเพราะว่าเวลาพืชมันดูดเนี่ยมันดูดเอาจากดิน
ครับอาจารย์
มันบ่ได้ดูดเอาจากเม็ดปุ๋ย
อืม
มีวิธีเดียวที่เห็นมันเข้าไปเนื้อเดียวกันกับดินคือต้องใช้พอดอ จุลินทรีย์ไปย่อยสลายปุ๋ยที่มันอยู่คนละชั้น
ครับ
ยังแก้ทันอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็มันก็แก้ได้ทุกอย่างนั่นแหละครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่าเราก็นำพวกนี้มาใส่มันก็จะไปเห็นเนื้อปุ๋ยที่เราใส่มันก็ไปกินเพราะปุ๋ยที่มันอยู่ตรงนั้นมันตกค้าง
ครับ
ครับ
มันยังค้างอยู่หันหลังมันบ่ไปใส่ดอกมันเลยให้ค่ากรดค่า pH ต่างๆมันค้างไว้แล้วแหละ หากพืชเนี่ยมันอยากได้อีหยังหลายที่สุดมันอยากได้อากาศ
โอ้
บาดนี้เฮาก็ใส่ปุ๋ยว่าเฮาก็คิดว่ามันสิได้กินเฮาสิได้มันดีว่าแต่
ครับ
เฮาใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บนี่ขนาดปลูกใหม่ๆนี่ไปกวดเบิ่งดินนี่ดินมันสิเกลียกกันมัน <laughs> อ่ะก็ดูดิเนี่ย
ไปดูได้ไหมอาจารย์ พี่น้ำหนึ่ง
เอาต้นที่มันมีพอหายใจได้เนาะ
พี่น้ำหนึ่งต้นนี้กี่ปีแล้ว
ต้นนี้เข้าปีที่3นี่แหละ
อืม
พี่น้องเข้าปีที่สามอาจารย์ ปีที่สามนี่สวนอื่นเขา
เขาออกหน่วยแล้ว
ออกลูกแล้ว แต่สวนนี้คือยัง
เออ
จำศีลอยู่อาจารย์
ยังจำศีลอยู่เนี่ยแต่ผมบอกว่านี่ปุ๋ยเพิ่นก็ใส่บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ใส่เนี่ย
เออ
ครับ
เพิ่นก็ใส่ปกตินี่แหละครับ
ครับ
เนี่ย แต่ว่าสวนอื่นเขาเนี่ยไปอีกแบบนึงสวนนี่เพิ่นก็อาจจะคือมันจุลินทรีย์มันบ่เพียงพอ
ครับอาจารย์
ตอนนี้มันใส่เพียงพอจังไดคือ อย่างที่ผมบอกเนี่ยเอาขาดมาเลยกวดเนี่ย
ค่ะแล้วกวาด
ครับ
กวาดแต่งให้หน้าดินมันคือเขาคล้ายๆเขาเสียหญ้ามันนะแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่จอบเขาใส่ขาดดึงซ้ายดึงขวา แล้วก็เอาจุลินทรีย์ของอาจารย์ก็ได้ตั้งน้ำก็เอาห้อย ห้อยบริเวณทรงผมเนี่ยห้อยไปรวดครับ แล้วก็เปิดเฮ้ยมีเหยียบหยังเพิ่นบ่ล่ะ
อาจารย์ตอนนี้สั่งมาแล้วคือสารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่2
ครับ
ตันครับอาจารย์
ก็ใส่รอบโคน
อ๋อ
ส่วนน้ำหมักเราก็ฉีดทางใบ
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้สูตร1บวกสูตร3หน่อยเพราะว่าใบก็น้อยหน่อย
ครับ
<laughs> เอาอันนี้บ่ได้ตำหนิเด้
ครับอาจารย์เรียนรู้ไปด้วยกัน
ก็ผมบอกว่าไปเห็นสวนอื่นที่เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็ไปอวบไปยาว
ครับ
แต่นี่บ่แม่นว่ามาเว้าคือจังบ่ให้กำลังใจมันบ่แม่นเพียงแต่ว่ามาเว้าเนี่ยมันว่ามันน้อยปุ๊บเฮาสิหาวิธีส่งเสริมแบบใด
ครับ ครับ
เนี่ยตอนนี้พอเฮาใส่พวกนี้ปุ๊บทุก 21 วัน
20 วันนะครับ
21 วันตัวนี้ก็ใส่ประมาณจัก2ถ้วยก็ถือเอาไปได้
อันนั้นใช่มาจาก
อันไหน ฟอสโฟก็เอามาใส่ในโคน
ที่หุ้มไว้นะ
เอามากำสองกำมือเฮาปุ๊บเฮาก็โปะใส่โคนแต่ว่าต้องคาดออกก่อนนะนี่
ต้นเล็กก็ใส่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใส่ได้ไหมครับต้นที่ปลูกมงถูกไหมพวกนี้ใส่ได้เลยครับเอาคาดแต่งก่อนแต่งให้มันเป็นหนาเรียบ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำเฮาพอบ่นี่มันชื้นเข้าไปอยู่เนาะแต่งเสร็จแล้วก็ไอสารปรับปรุงดินเฮาก็ห้อยอ้อมเลย
ครับ
พอห้อยอ้อมปุ๊บเอาฟอสโฟอัดโคน ให้ระวังในบัดนี้ทุเรียนมันเริ่มขึ้น2-3 ปีไปแล้วระวังเรื่องน้ำหยดน้ำย่อย คือมันจะเริ่มมีผงมีแผลพวกนี้มันจะเฮ็ดให้เกิดเชื้อเขาเรียกไฟทอปเทอร่านั่นแหละเอาง่ายๆคันเห็นปุ๊บก็เอาน้ำหมักจุด1 2 3เลย
จ้ะ
ใส่โปกี้มาโปกี้รีตา
ฉีด
เดี๋ยวเฝ้าไปฉีดไหมล่ะ
เฮ็ดไง
เอามีดมามีดปลายแหลม
มีไปแล้ว
สมมติว่าน้ำมันออกตรงนี้
อ่า
เอามีดปลายแหลมควานมันเลย
ควานแผลมันเลย
ควานแผลมัน เสร็จแล้วเอาน้ำเกลือมา น้ำเกลือก็เอาเกลือครึ่งกิโล
เกลือแกงเขาเนี่ย
เกลือนี่แหละเกลือใส่กับแกงเขาเลยแหละเกลือมาครึ่งกิโลต้มน้ำ3 ลิตรเดือดปุ๊บก็ใส่ใส่แล้วก็ปล่อยมันเย็นใส่ขวดไว้เขาต้องมีตะกร้าอันหนึงคือกับตะกร้าหมากเด้อในนั้นจะมีมีด
คือตะกร้า
นี่ละตะกร้าอุปกรณ์สำหรับเฮ็ดต้นไม้มีมีดอันหนึงมีดปลายแหลมๆมีดปอกผลไม้ปลายแหลมๆเสร็จแล้วก็มีขวดน้ำเกลือ
ครับ
ค่ะ
น้ำเกลือก็ใส่ป๊อกกี้นี่แหละแล้วก็มีป๊อกกี้ใส่น้ำหมัก1 2 3
ครับ
เสร็จแล้วก็มีแปรงลวด
แปรงลวด
พอเฮาควานปุ๊บแปรงลวดถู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 
อ๋อ
เห็นป่ะถูแล้วปุ๊บเอาน้ำเกลือฉีดแล้วก็ถูถูถูเสร็จแล้วค่อยเอาปอกกี้น้ำตัวนั้นฉีดเข้าไปคันตรงไหนมันมีน้ำหยดน้ำย่อยปุ๊บมันบ่เกินอาทิตย์หนึ่งดอกมันสิแห้งแห้งแล้วมันสิกลืนผิวได้เร็ว เพราะว่าเกลือมันไปเฮ็ดให้มันคือเฮาเป็นแผลเขาสิต้องเอาน้ำเกลือล้าง
อ๋ออันที่ว่าแผลใดมีน้ำไหลน้ำมันไหลออกมา
ถ้ามันมีเริ่มน้ำมีน้ำออกเขาเฮ็ดฝ้าวเฮ็ดเพราะฉะนั้นมันสิกินต้นยองแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
บ่เกิน
อ๋อ
5-6 เดือนดอกหลังจากนั้นมันสิแห้งตายไปโดยอัตโนมัติดอก
แล้วในการล้างแผลในอาจารย์ในการขูดนี่ทำบ่อยป่ะครับความที
เฮ็ดครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ข้างเดียว
ครั้งเดียวครูเอาไม้มีดจิ้มเข้าไปปุ๊บก็เอาแปรงกับน้ำเกลือทำความสะอาดก็คือเขาล้างแผลนี่แหละ
ครับ
ป่านนี้พอเขาเย็บแผลแล้วปุ๊บที่เหลือเขาก็ไปแค่ลูบๆลาบๆป่านนี้ล้างมือล้างมากก็เอาปอกกี้มาเลยฉีดอย่างเดียว
อ๋อ
แค่นั้นเองแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยมันก็สิแห้ง
เพราะว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นน้อย
คือกันหมด
คือกันหมดเลยครับ
คันเฮามันสังเกตดีๆแล้วต้นนี้ เดี๋ยวเบาหยุดโทรคุยกับทางนี้เด้อว่า
ครับอาจารย์
ขอเวลาสัก2 รอบประมาณ2 รอบก็45 มื้อ
ครับ
45 มื้อตอนนี้ถ่ายรูปไปได้นี่ยอดจะอยู่ประมาณนี้
นี่พี่น้องจำไว้ด้วยครับตัวนี้เด้อเรียนรู้ไปนำกันนี่ยอดที่เป็นสีมาครับ
อืม
หลังจาก45 มื้อแล้วยอดพวกนี้มันสิต้องอวบอุยุเลยดอก
ครับ
อืม
แต่ว่าต้องใส่ตามผมบอกนะอันนี้ใส่ประมาณสัก3 ถ้วยก็ได้
ค่ะ
3 ถ้วย
สามถ้วย
4 ถ้วยก็ได้ครับรอบแรกนี่ใส่ให้มันหนักๆนะเพราะว่าจุลินทรีย์มันสิได้อัลกาไลฟอสโฟใส่แล้วก็ฉีดน้ำหมักพยายามฉีดดูๆเนี่ย
ครับ
เอายางละ200ได้ก็ได้เพราะว่านี่เห็นบ่นี่อีหยังนี่
อ๋อ
เป็นอย่างไรนี่งามอยู่บ่ใบสอยหมดแล้วนี่ แมลงมันเริ่มย่องมาแล้ว
อ๋อ
เอาช่วงนี้ก็เอา3
ลูกตา
200เอา1 200
ครับ ครับ
น้ำ20 ลิตร
สามสองร้อย
1 200
ครับ
เพราะว่าน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ครับ
ปุ๋ยเกล็ดตัวหน้าสูง
ครับ
25-5-5 ใส่ไปหาช้อนแกง
ครับ
หาช้อนแกง
เพราะอยู่นี่มันขีดบ่เกิน2 เป้ก็หมดแล้วดอกนี่ เสร็จแล้วก็เอาตัว2100อีกประมาณ3ช้อนแกง
ครับ
มักทิ้งไว้จัก3 ถึง 5 มื้อ
ค่ะ
ทิ้งไว้หั่นละใส่ถุงใส่
ใส่
หาถัง20 ลิตรมาก็ได้
อ่า
เฮ็ดจัก2 ถังเพราะว่าอยู่นี่สิบ่แม่นถังเดียวก็สิแล้วหมดแล้วบ่นี่แม่นบ่ล่ะประมาณเบิ่งเอาเบิ่งเอาเสร็จแล้วพอประมาณ3 ถึง 5 มื้อมันได้กินแอมโมเนียขึ้นมาไล่ฉีดพ่นยามแลง ให้ใส่สารจับใบน้ำก่อนสิฉีด
ครับ
อืม
พอ21 มื้อปุ๊บพอใส่รอบนี้ปุ๊บสมมุติว่ามื้อเจ้าใส่21 มื้อปุ๊บจะมาใส่รอบ 2พอรอบที่3เจ้าต้องเอาปุ๋ยตัวนั้นมักเคมีทันทีแต่เจ้ามักใส่รอบที่2เนี่ยมักที่รอบที่3เนี่ยเจ้าเอาปุ๋ยตัวนั้นมักเคมีไว้มักเคมีคือใส่4600
ครับ
1 กิโลเอาปุ๋ยมากระสอบหนึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวทั้งนี้เขาจะตอบให้ดอกในไลน์
ค่ะ
4600 1 กิโล2100 1 กิโล0060 1 กิโลเป็นยังต้องใส่0060ทั้งที่มันบ่ทันมีดอกมีใบ
ครับอาจารย์
0060เขาเรียกว่าหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาลบ่มีมันบ่ได้พวกนี้มันส่งเสริมบ่ได้
อ๋อ
พอเวลามันไป พอเวลามันดูดอาหารเนี่ย0060เนี่ยมันเป็นหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาลมันสิดูดมาส่งใบแล้วปุ๊บมันสิสั่งให้ใบเนี่ยใบมันเป็นหมออาหารเป็นหมอหุงข้าว
ครับ
ค่ะ
เป็นโรงอาหารใบเขาสั่งขอแสงแล้วเขาสิฮู้ว่า ตัว N มึงต้องไปอยู่หม่องใดตัว P มึงต้องไปอยู่หม่องใดตัว K มึงต้องไปอยู่หม่องใดแต่ว่าเวลาตัว K มันแล่นขึ้นมาเนี่ยมันสิดึงธาตุอาหารรองอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสโบรอนก็ดีมันสิไปพร้อมกัน
ครับ
ค่ะ
พอไปพร้อมกันพืชมันสิบ่ได้ขาดธาตุอาหาร นี่ในธาตุอาหารของอาจารย์อาจารย์ใส่ให้หมดแล้ว
ครับ
แต่อัตราส่วนมันมีพอประมาณกลางก่อน
ครับ
แต่พอรอบที่3ที่อาจารย์บอกว่าต้องใส่เคมีเพราะอะไรเพราะว่าพืชมันกินยังเป็นอาหารหลัก ปุ๋ยเคมี
เคมีครับอาจารย์
ไอ้ที่เจ้าใส่นั่นละ
ค่ะ จ้ะ
เห็นบ่ล่ะอันที่สองก็คือพวกอินทรีย์วัตถุ
ครับ
ขี้เป็ดขี้ไก่พวกนี้มันเป็นเขาเรียกว่าบ้านของเขาอันที่สามคือเจ้าอยากให้มันต้นใหญ่เร็วบ่
ใหญ่เร็วอาจารย์
อยาก
เจ้าต้องมีกลุ่มแร่เข้าไปซึ่งอาจารย์ใส่ไว้ในสารปรับปรุงดินให้แล้ว
ครับ
มาแต่นี่ไอ้ที่เว่าเมื่อกี้มันบ่ได้มีชีวิตตัวมีชีวิตคือจุลินทรีย์พอดออยู่ที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดิน
นั่นล่ะพวกนี้มันสิมาบริหารจัดการมันมีชีวิตมันได้กินปุ๊บมันแล่นขึ้นแล่นล้นได้เร็ว
ครับ
พอมันแล่นขึ้นแล่นล้นได้เร็วปุ๊บมันก็ตอบสนองพวกนี้ได้เร็ว
ครับอาจารย์
อันนี้มันมีพ่อกระเทินมันก็แล่นมาพ่อกระเทิน
เล่นๆขาดขาดยุดยุด
นี่น้ำหนึ่งจะถามอาจารย์
ปากกันนี่เด้อ
เออ
เรื่องอะไรก็สอบถามได้
มีหยังอีกว่ามา
อาจารย์ถามนิดนึงว่าทำไมอาจารย์ถึงให้หมัก 2100 กับ 4600 อาจารย์เพราะอะไร
ตัวหน้ามันคือกลุ่มที่เร่งเลาะเร่งยอดเร่งรากเร่งใบ
ตัวหน้า
ตัวหน้าก็คือตัว N
ครับผม
ก็คือไนโตรเจนไนโตรเจนมันเมื่อกี้2กิโล
ครับ
ตัว4600เนี่ยมันบ่เฮ็ดหยังเลยมันมาใบอย่างเดียว
ใบอย่างเดียว
เพราะว่าจุลินทรีย์กินแล้วจุลินทรีย์ที่กิน4600แบบเอาใส่ไปกำหนึ่งเนี่ยสามารถกินแล้วขี่ได้3กำ
อืม
คือ1ไลโซเบียม2คือโปรโตซัว
ครับ
เห็นบ่บ่คักบ่คักล่องเจ้าเฮ็ดบ้านไม่ทิ้งไว้จัก3ปีดูกลับมาเจ้าสิกล้าไปนั่งบ่
มีแต่ปวกขึ้นอาจารย์
เออนั่นล่ะมันอยู่ในหันละมันสิยองเจ้าอ่ะเห็นบ่
อืม
เราก็เอามันมาไปใช้ประโยชน์เขาเรียกว่ากลุ่มโปรโตซัวมันมาเห็นปุ๋ยยูเรียเจ้าบ่ได้
ครับ
เออ
ในเวลาเจ้ามักมันก็ไปอมไปในท้องมัน
ครับผม
บัดนี้มันมีชีวิตคือเฮากินข้าวแล้วเนี่ยมันอยู่บ่กินข้าวแล้วบ่ขี้บ่ถ่ายบ่ตดมีบ่บ่มีแล้วบ่ได้เฮาก็ยังขี้ยังถ่ายตดจุลินทรีย์มันก็คือกัน
บอครับ
ค่ะ
พอมันขี่มันถ่ายมันตดออกมาปุ๊บซุ่มนี่มันได้อานิสงส์คือมันไม่ต้องไปทำอะไรเลยมันใช้มันขี่ใส่หมองนี้มันเหี่ยวใส่หมองนี้พวกนี้ดูดกินได้เลยมันขี่หมองได้หมองหันดูดได้เลยแต่ว่าคันเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยมันดูดบ่ได้เด้เพราะมันบ่มีชีวิตมันต้องรอไปย่อยสลายในดิน
ครับ
อ๋อ
ไปย่อยสลายถึงงามถึงหยังมันหลายขบวนการก็พืชสิได้กินโอ้ยขันมันงามเจ้าบ่ได้โทรหาข่อยดอก
แม่น
<laughs>
มี
เพราะเจ้าบ่ฮู้ว่ามันสิไปต่อจังได
ครับอาจารย์
แม่นบ่ล่ะเอ้าคันเจ้าใส่ปุ๋ยงามเจ้าสิให้อาจารย์มาหาเฮ็ดหยัง
ค่ะ
แม่นครับ
กันย้อนอาจารย์มาอาจารย์ถึงบอกว่าปุ๋ยเนี่ยมันดีแต่ตัวมันเองมันต้องมีองครักษ์พิทักษ์ปุ๋ย
ครับ ครับ
องครักษ์พวกนี้เวลาไปเห็นปุ๋ยบ่ได้มันกินแล้วมันขี่มันเหี่ยวเด็ด2 ถึง 3เท่าตัวเจ้าก็เลยประหยัดปุ๋ยขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่ว่าปุ๋ยเจ้าใส่มันได้ประสิทธิภาพเกิน 100% มันถึงสิส่งเสริมให้พืชเจ้างาม
ค่ะ
ครับ
บางคนเขาก็บอกว่าใส่แต่ปุ๋ยจังซี่ก็งามผมก็บอกว่าผมบ่ได้เถียง แต่เจ้าอยากได้เคมีอย่างเดียวเจ้าก็ใส่ไปแต่อาจารย์บ่ได้ส่งเสริมแบบนั้นอาจารย์ส่งเสริมแบบยั่งยืน
ครับ ครับ
คันเฮาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์อยู่เรื่อยๆปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์มันมี15พอดอครบเพราะว่าอาจารย์ใส่ทั้ง15พอดอเฮ็ดน้ำหมักทั้ง15พอดอ
ครับ
มันก็ส่งเสริมในดินอยู่นี่อยู่นี่ถ้าสมมุติว่าอยู่นี่มันกลายเป็น5ปี10ปีจุลินทรีย์มันใส่สู่ปีปีนึงใส่ตั้ง8 9 7เที่ยวมันบ่
จ้ะ
อยู่นี่บ่เฮ็ดหยังมันก็อยู่ได้
อ๋อ
เจ้าใส่หยังเข้าไปปุ๊บมีหลายปานใดปุ๋ยสั่งมาเทื่อละ10ล้อพ่วง โยนลงไปปุ๊บมันสวานปามเอาทีเดียวสวานปามเอาทีเดียวแต่ตอนนี้โยนไปปุ๊บมันก็นั่งเบิ่งกัน
ครับ มันกินมาได้
อ๋อ กินบ่ได้
มันก็กินได้อยู่แต่มันกินได้อยู่2%
ซ้ำเลี่ยๆเอาเดี๋ยวอาจารย์
อ๋อ
เพราะ ปุ๋ยยังไม่ตอบสนองดิน
อ๋อ
ดินก็เลยบ่ตอบสนองให้พืชเพราะพืชต้องดูดอาหารจากดิน
ดิน
แต่บังเอิญว่าปุ๋ยเนี่ยมันต้องตอบสนองกับดินก่อน
ครับ
พระแม่ธรณีต้องบริหารจัดการว่าเจ้าต้องมาเป็นหมู่เดียวกันก่อนอันนี้มันอยู่คนละสั้นกับแม่พระแม่ธรณี
ครับ
มันก็เลยตอบสนองกันมาได้กรณีเดียวสิเป็นหมู่กับพระแม่ธรณีแหละเป็นซอซื้อพระแม่เนี่ยคือปุ๋ยทุกตัวต้องถูกจุลินทรีย์ย่อยสลาย
ครับอาจารย์
แล้วถ่ายมูลไปเป็นกลืนเดียวกันเป็นเนื้อดิน
ครับ
เพราะว่าพืชเวลาเขาจะดูดอาหารเขาต้องดูดเอาจากดิน บ่แม่นมาเห็นเม็ดปุ๋ยแล้วแล่นมาดูดเอาเดี๋ยวมันบ่เป็นจังซั่นเด้
นี่พี่น้องเขา
อ่า
พวกเขาเข้าใจแต่ว่ามันสิมาดูดเอาจังซั่นเด้มันต้องมีการละลายมันต้องมีการขบวนการของมัน
ครับอาจารย์
พวกเขาไปเข้าใจง่ายโพดเลยมันก็เลยไปบ่ตามนึกคิด
ครับ
เขาปลูกข้าวเดียวเขาถ่วมหัวแล้วปลูก3 ปีวันนี้บ่ทันถ่วมหัวอยู่
อาจารย์ผมสงสัยอาจารย์ทำไมอาจารย์ต้องใส่400เพื่อเป็นการเร่งใบอาจารย์
ตอนนี้เฮาเร่งรากเร่งต้นเร่งใบ
ทำไมอาจารย์สร้างใบเพราะอะไร ครับ
แต่เนื่องจากในปุ๋ยอาจารย์มันมีฟอสฟอรัส
ครับ
มันมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมอยู่แล้วอาจารย์เลยไม่ให้ใส่ปุ๋ยตัวกลาง
อ๋อ
อืม
เพราะว่าตัวกลางเนี่ยเฮาบ่ทันเป็นถึงขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าตัวกลางเนี่ยพืชมันบ่ได้กินหลายแต่มันต้องกินแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าทุกมื้อคือกินกาแฟตื่นเช้ามาเป็นหยังคือกินกาแฟ แต่ก่อนบ่มีกาแฟก็บ่ได้กินเพราะทุกมื้อมีกาแฟกินจนติด
ใช่
มันบ่แม่นว่าติดกาแฟไดคือมันเป็นนิสัย
อ๋อ
ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บต้องได้น้ำร้อนลอกคอจักหน่อยเด็กกึบๆจักหน่อยจักไปซอยอีหยังกาแฟ
ครับ อืม
แต่ก็กินคือเก่านั่นล่ะ
แย่
นั่นแหละเพียงแต่ว่าพวกนี้มันกินเขากินอยู่แค่เป็นเปอร์เซ็นต์ปีนึงเขาก็กินอยู่ประมาณ3 5% 3% 5% แค่นั้นแหละครับ
ครับ
สูงๆแน่กันต้นไม้ที่มันออกหน่วยคักๆแน่ก็บ่เกิน 6% 7% หรอกแค่นั้นแต่เฮาบ่ต้องไปหามาใส่ก็ได้เพราะว่าในหินในทรายเนี่ยคือฟอสฟอรัส
ครับ
เราต้องหาจุลินทรีย์ที่ย่อยฟอสฟอรัส อันนี้ก็คือฟอสฟอรัสคือแคลเซียมคือแมกนีเซียมคือกำมะถันก็คือหินนี่แหละครับ
ครับอาจารย์
อ๋อ
เฮ็ดจังไดมันสิย่อยได้ ตัวที่ย่อยตัวนี้ได้ดีที่สุดคือพอดอ4เดี๋ยวซื้อมันเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
ครับ
ว่ามันซื้ออีหยัง
อืม
และตัวที่ย่อยได้สมบูรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเมกะทีเลียม
ครับ
และตัวที่ย่อยที่นี้จนทำให้เกษตรกรรวยจนเขาตั้งชื่อให้ว่า
ไมโครเลซ่าพร13นะอาจารย์
ไมโครเลซ่า
พารวยไหม
พารวย
รูพารวยอาจารย์
มันจะย่อยทั้งโพแทสเซียมและย่อยพวกนี้กลายเป็นธาตุอาหารที่สมบูรณ์ แต่ที่ขาดไม่ได้เลย มึงกินรวยบ่ได้ขันบ่มีมัน
นั่นก็คือพร14
พอดอ 14อะไร
ไตโคโดมา
เห็นไหมบ่ได้แค่รักษาโรคไตโคโดมามาหอดปุ๊บมันหุ่มหินไว้
ครับ
บ่มีอีหยังเขาไปหาหินได้เชื้อโรคเขาหินบ่ได้เสร็จแล้วมันไปเทศให้พวกนี้แตกตัว
ครับ
เขาสังเกตจากภูเขาลูกใหญ่ๆก้อนหินใหญ่ๆต้นบกบกไปตั้งอยู่เทิงก้อนหิน
อืม
ครับ
ต้นใหญ่กว่าล้อรถไถ ผู้ใดใส่ปุ๋ยมีบ่
บ่มีครับอาจารย์
มันดูดเอาจากหินได้ยังไง
ครับ
นี่คือกระบวนการของจุลินทรีย์
ครับ
เพราะจุลินทรีย์อยู่ในนี่มันไปดึงเอาธาตุอาหารออกให้ได้
ครับ
เห็นบ่แต่อยู่นี่มีบ่ล่ะจุลินทรีย์
อาจารย์ครับผมถามแทนพี่น้ำหนึ่งเนาะเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า
3 ปีนี่
มัน3 ปีเนี่ยมันจะแกนไปไหมหรือจะท่านกับพวกที่ปลูกทีหลังไหมสำหรับต้นทุเรียนต้นเนี้ยอย่าง
ต้นคือพืชมันไม่ได้มีว่าใครแกนใครไม่แกน
เออ
ครับ
ครับ
พืชเนี่ยถ้าอยากให้มันโตเร็วเนี่ยคือตอนนี้ผมดูบางต้นมันฝังลึกหน่อย
ครับ ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าซื้อเขามาเนี่ยเขานั่งคัดตมาดอยู่ร้านนี่มันจักปี กะบ่รู้
บ่รู้แล้ว
บางต้นน่ะอยู่กับเขามา3 ปี5 ปีแล้ว
แม่นครับอาจารย์
อ๋อ
เฮาบ่ดึงรากยืด
อืม
เข้าใจปะ
ครับ
ก็คือเขาซื้อถุงมาปุ๊บเนี่ย1 ใน 3 ส่วนเนี่ยเอาเห็นถุงละเดี๋ยวอาจารย์เอาถุงมาก่อนแป๊บนึง
ไปตามไปดู
ตามมานี่เลยก็ได้
ตามไปดู
นี่พี่น้อง
ต้นนู้นเลยนะครับ
นี่ลูกถอดบุเรียนน้ำกันครับพี่น้อง
ก็เรียกว่า
ที่ ปลูกไม้กับ
มาเรียนรู้กับเกษตรกล้วยไปพร้อมๆกับพี่น้ำหนึ่งเนาะในการปลูกทุเรียน
เห็นไหม
นะครับ
เนี่ยออกจากถุงปุ๊บว่างโป๊ะ มันหากมันขดอยู่นี่จักปีแล้วครับ
โอ้
หมายถึงว่าที่เขาเพาะชำกล้าไว้
เออ
อ๋อ
หากบ่มีหมองออก นั่งคัดตมาดอยู่นี่
ครับ เพราะว่ามีพลาสติกคุ้มไว้เนี่ยมั้อาจารย์
มันก็คดอยู่นี่แหละครับ
โอ้นี่พี่น้อง
ไปนั่งคดอยู่ในดินตัว
บัวซ้ำเมื่อน้ำเป็นนักคนในดินตัวอีก
<laughs> เวลาเขาสิปลูกเนี่ยถุงพลาสติกของเขาซื้อมาเนี่ยเขาแบ่งเป็น3
ครับ
ส่วนผมย้ำเสมอตัวผมเห็นบ่คือชาวบ้านดอกแต่ชาวบ้านลองเฮ็ดคือผมเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าผู้ใดสิดีกว่ากันไปว่ากัน
ครับ
1 ส่วน2 ส่วน3 ส่วนส่วนที่3มันเหลือประมาณนี่หู้เดียวนี่
อ๋อตัดออก
ครับ
เอากรรไกรตัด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 
อืม
เสร็จแล้วมองนี่หายางพลาสติกมาหัดไว้บ่ให้ดินมันแตก
ครับ
มองนี่เอาสายยางเข้าฉีดน้ำให้เห็นหากเลย
ครับ
จ้ะ
มองได้คดมองได้งอตัดเวลาเขาสิวางลงพื้นเนี่ยเขาก็เห็นหากกันว่าเขาก็จับหากมันดึงหา
อ๋อ
แล้วอย่าใช้ดินพวกนี้ถม
ครับ
ให้เอาดินปลูกถมเพราะว่าดินปลูกมันจะเติมอากาศได้ตลอดเวลา
ดินปลูกทั่วไปใช่ไหม
อืม
ดินปลูกทั่วไปเนี่ยครับบัก15
อาจารย์
ถุงร้อย12 ถุงร้อยนะครับมากบค่อยเอาพวกนี้กบหนาแล้วเอาดินของอาจารย์โรยทับแต่คันสิซ้อมต้นต่อไปเอาดินของอาจารย์มาห้อยไว้ใต้ดินไว้เพราะว่าเฮาสร้างจุลินทรีย์ไว้ก่อน
ครับอาจารย์ รองพื้นใช่ไหมอาจารย์
รองพื้นไว้ก่อนบ่ต้องเฮ็ดหลุมเลิกเขาครับเฮ็ดหลุมเฮ็ดให้มันลอยขึ้นมาก็ได้
ครับ
เนี่ยเอาวางตัวนี้ให้มันลงดินแล้วก็เฮ็ดให้มันสูงขึ้นมาจังพี่ก็ได้ของข้อมันเนี่ยตัวนี้ให้มันอยู่ของพี่ก็ได้แล้วค่อยเฮากบหาเอา อากาศมันสิเติมตลอดเห็นว่ามันไปนั่งคัดตมาดต่อปุ๊บ สู่ยังบ่ทันอะไรแล้วเนี่ยก็เริ่มเหี่ยวลงเหี่ยวลงกลัวพวกนี้เขาสิฟื้นขึ้นมาได้อีกบ่นี่ มันต้องใส่เวลา
ครับ
อืม
แต่การเฮ็ดแบบอาจารย์ว่าเนี่ย45 วันยังไงก็แตกใบอ่อน
ครับ
เพราะหากเขาได้อากาศ
ครับ
อืม
แล้ว
นี่คือ
ถามอีกทีนึงอาจารย์
เออ
ครับ
อันนี้เพิ่งปลูกไปใช่ไหมครับผม
อืม อืม
เราสามารถแก้ไขหรือว่า
ยกขึ้นมาก็ได้มันพันตายนี่
ยกมา
อ๋อ
เออก็เอาเสียมงัดงัดงัดแล้วก็หันความลงก่อนงัดงัดขึ้นมาก่อนมันจะความก็ค่อยงัดดินออกแล้วก็หาเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละครับอาจารย์
เป็นตัวอย่างถอดเรียน
อาจารย์ที่ขาอาจารย์ข้างล่างครับ
ก็บ่ได้เก่งครับ อืม
นี่ใช่ต้นที่
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ย
พี่หนึ่ง
อืม
ใช่
แล้วต้นตายไปแล้ว
อ๋อ
นั่นยังคดอยู่เลย
นี่เอามาซ่อมอีกพี่น้องเนี่ย
นี่เอาเป็นตัวอย่างอันนี้
เห็นไหม
นี่ไหมไม่ใช่ว่าคดอ่ะ
เห็นไหม
ตายแล้วตายอีก
อืม
ก็มันนางขดอยู่ฝุ่นมาแล้วก็มาขดต่อแจ็คหอสิไปจังได
เออ
อ่
ครับ
พวกนี้เขาเห็นปุ๊บเขาตัดทิ้งตัว
า
ตัดทิ้งมันตัดปุ๊บมันสิแตกออกมาเป็น10
อ๋อ
10หัก
ครับ
บ่แม่นมาตัดแล้วมันไปโดนเชื้อโรคเด้เพราะว่าเขามี1 2 3 ฉีด
ครับ อาจารย์ถ้าเกิดว่าเราล้างน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอาจารย์เราใช้น้ำหมักสูตร3เนี่ย
1 2 3เลย
1 2 3อ๋อล้างด้วยได้ไหมอาจารย์
ก็เอาผสมกัน
โอ
ก็เอามาอย่างละเท่าไหร่10
้
ซีซี 10 ซีซีก็ได้บ่ต้องใส่หลายหรอกครับเพราะว่าเขาต้องการจุลินทรีย์พวกนี้มาสมานแผลเหมือนกับเขาล้างแผล
ครับ
เวลาเขาล้างแผลเขาใส่
ฉีดบ่จ้าหรือจุ่ม
แล้วแต่สิมีปัญญาเฮ็ด
จุ่มก็ได้อาบก็ดี
แล้วแต่เฮ็ดจังได๋หาวิธีเอา
ครับ
อ๋อ
คือมันบ่มีกติกาดอกครับขอให้แต่ว่าจุลินทรีย์15พอดอมันมีมาการมาเฮ็ดบริหารจัดการ
ครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปใส่หลายเพราะว่าในน้ำหมักมันมีธาตุอาหาร
ครับ
ยามนั้นเขาจังมาเลี้ยงทางใบมาเล่นทางระบบทางนี่ป่านนี้พวกจุลินทรีย์ที่มันเห็นอยู่นี่มันก็สิค่อยๆซึมหาพอเขาเปิดน้ำเปิดหยัง
ครับ
คันอยากให้มันแข็งแรงก็บ่จำเป็นต้องมุ่งหลังคามันหรอกครับปล่อยมันสู่แดดไป
อ๋อ
ครับ
คืออย่าไปเฮ็ดมันคือคุณหนูหลาย คันจุลินทรีย์มันเพียงพอมันบ่ได้ย่านแดดมันบ่ได้ย่านฝนมันบ่ได้ย่านหนาวว่าซั่นบักแตงก็สิกล้วยๆ เขาก็เน่าทิ้งและล่ะมันเจอน้ำถึง4น้ำยังเก็บบักแตงขายได้เสยแต่คันแต่ก่อนน่ะเน่ามือเดียวเท่านั้นล่ะ แต่จุลินทรีย์มันเพียงพอมันซอยเอง
ครับ
มันบ่ได้กลัวร้อนกลัวฝนกลัวหนาว
เริ่มมีความหวังหรือยังครับพี่น้ำหนึ่งครับผม
ค่ะก็
ก็ เป็นว่าเริ่มมีความรู้ที่จะไปต่อ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
วันนี้อันนี้อาจารย์มาก็คือเน้นให้ความรู้เนาะแต่ถ้าจะเริ่มมีความหวังคงไม่ได้มีความหวัง
ครับ ครับ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะการลงมือปฏิบัติมันต้องมีความต่อเนื่อง ใช่ไหมอันนี้ก็ได้ความรู้แล้ววันนี้อาจารย์มาให้ความรู้แล้วแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
ครับ
อาจารย์บอกเช่นนั้นเช่นนี้ก็ลองเบิ่งจังต้นเหลืองๆ นี่เครื่องฉีดน้ำมาอยู่นี่
ฉีดน้ำ
เครื่องฉีดน้ำล้างรถ
เครื่องฉีดน้ำ อ่า
ล้างรถบ่มี
นี่
ผมมี
ผมอยากให้ฉีดต้นเหลืองๆนะ
นี่
ฉีดแม่งทิ้งไปเลยนะ
โอ้พี่น้องต้นนั้นนี่ฟันบวชเนาะอาจารย์
มา
อมเหลืองนะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
เฮ็ดนั่นนี่ ครับ แต่มีเครื่องฉีดน้ำมาเอาเครื่องฉีดน้ำล้างรถอยู่นี่มันมีไฟบ่ล่ะลากสายไฟมาฉีดเอาดินทิ้งหมดเลย ให้เห็นหากโคเลยแล้วก็เอาดิ
ดูครับแต่ละต้นนะครับที่เจอปัญหานี่ก็เพิ่งปลูกใหม่เนาะ
นปลูกเขากบเข้าไปกับน้ำหมักใส่เข้าไปแล้วดินอาจารย์ใส่
นี่ก็เพิ่งปลูกใหม่
มันผ่านไปจัก2 รอบนี่มันจะแตกเขียวมาเลยดอก
นี่เด้อพี่น้อง
เว้นแต่เจ้าอยากสิซ่อมไหมแค่นั้นแหละ
กี่ปีแล้วครับตัวนี้
ต้นนี้ซ่อมแล้วซ่อมอีก
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะตัวนี้
ซ่อมจนขี้ข้านแล้วล่ะ
ต้นนี้บวชนะพี่น้อง
อ่า
บวช วันนั้น
โอ้มีหลายต้นนะอาจารย์ที่บวชนี่
ผมเคยไปส่งคลิปให้หลายหลายหลายครั้งอยู่นี่ว่าที่ทุเรียนเขาทั้งป่ามันเหลืองกว่านี้นะที่มันมีที่กาฬสินธุ์นะเห็นไหมจำได้ไหม เดี๋ยวนี้ของเขาเนี่ยโอ้โหยังกับต้นนี้ไม่เขียวปึ๊ดเลยเพราะว่า คือไปถึงปุ๊บต้นไหนมันเหลืองผมก็ให้เอาเครื่องฉีดน้ำเนี่ยไล่ฉีดลากออก
อาจารย์ถ้าแบบนี้
ฉีดทิ้งเลย บัดนี้มันสิเห็นฮาก
ฉีดให้เห็นราก
อ๋อ ฉีดให้เห็นราก
เวลาฉีดกับคนหนึ่งจับจังซี่ไว้
ครับ
เรียนรู้เอา
ค่ะ
คันมันมีผู้ใดยืมได้ก็ยืมมา
ครับ
นี่โกยดินออกก่อน เอาคาดไล่โกยโกยโกยค่อยๆ เอาผาด อย่าเอาจอบ ถ้าเอาจอบมันสิไปสับ คันจอบสับปึ๊บมันสิเป็นบาดทะยัก
ค่ะ
ครับอาจารย์
เอาฮากไล่ดิน พอได้ที่แบบปึ๊บ ปั่นเครื่องฉีดน้ำมา มันสิลึกยศต้นนี่รากมันลึก ลองฉีดอัด อัดเอาดินออก เอาดินออก เอาดินออก จนเห็นฮากลอยเลย
ครับ
หลังจากนั้นก็เอาน้ำหมัก 1 2 3 มาหด พอหดแล้วปุ๊บก็เอาสารปรับปรุงดินเฮาใส่ พอใส่เรียบร้อยปุ๊บเฮาก็ให้น้ำปกติ แล้วก็ฉีดทางใบ ผมคิดว่าบ่เกิน 45 มื้อ ซุมใบนี่ไอ้เหลืองๆ นี่มันสิเริ่มกลืนเขียวมาให้เจ้า
ครับ
คันเจ้าอยู่จังซี่เจ้าก็รอซ่อม เจ้าเลือกเอา
ครับผม
คันเจ้าเฮ็ดแบบผมว่าเจ้าได้เรียนรู้
ครับ
เจอต้นอื่นเกิดขึ้นมาปุ๊บเจ้านำเลยบัดนี้
ครับผม
รู้วิธีแล้ว
ครับ
มีอะไรถามได้เลยครับ
เนี่ย
เรียนรู้ไปนำกันครับพี่น้อง
เรียนรู้
ค่ะ
จะติดตามนะ จะติดตาม
คือต้นที่ซ่อมนี่เห็นบ่นี่ ทำไมซ่อมแล้วทำไมมันเหี่ยว ปกติต้นซ่อมนี่มันต้องแข็งแรง มันต้องใบตั้งใบลอย อันนี้ซ่อมยังซ่อมยังเหี่ยว
ครับ
แล้วมันนั่งขัดสมาธิต่อ
แฮงซ่อมแฮงเหี่ยวพี่น้อง
ก็มันนั่งขัดสมาธิต่อไง
พอเหี่ยวแล้วปุ๊บก็สิมาเป็นเหลืองเหมือนนี้
เออ ก็มันหากินบ่ได้เนาะ มันนั่งขัดสมาธิอยู่นั่น ฮากฝอยมันบ่ทันแตก
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าน้ำหมัก 1 2 3 เอาใส่กัน แล้วก็มีการเอาไปจุ่มหรือเอาไปล้างหรือเอามาเทรดให้มันมีการเกิดสะกิดตัวมันเองอะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มไตรโคเดอร์มา มันเห็นรากพืชบ่ได้ มันสิไปสะกิดให้ฮากดื้อออก บัดนี้เฮาเหยียดฮากออก บัดนี้มันก็ง่าย
ครับอาจารย์
เห็นบ่ เห็นหลักการง่ายๆ เพียงแต่ว่าบางเทื่อเนี่ย คือมันคิดเกินความเป็นจริง ผู้ใดไปปลูกต้นไม้อยู่เทิงเขา
เขาเทิงบุญพี่น้อง
มีบ่
บ่มีแล้ว
ผู้ใดไปขุดหลุมให้มัน
บ่มีครับ
บ่มีค่ะ
เออ มันยังคือต้นใหญ่ได้ เพราะพืชเขาหากินผิวดิน มันเกิดมาแต่ก่อนมันอยู่ผิวดิน
ครับ
รากมันหากินได้ ไอ้ซุมเฮาน่ะ ขุดลงไปบักเป็นศอก
ย่านแต่มันโคนมันล้ม
จักแล้ว <laughs> มันสิหากินได้จั่งใด เพราะว่าพืชมันหากินอยู่แค่ 10 เซน รากหากินมันก็หากินอยู่ผิวๆ ดินไป
ครับอาจารย์
อันนี้ฟัดเข้าไปบ่แม่นบักเคิ่งศอกมัน เพราะว่าถ้าทอถุงมันก็เคิ่งศอกกว่าแล้ว
ครับ
อาหารมีอยู่บ่ข้างล่าง บางหันเติมปุ๋ยคือเติมอยู่ข้างเทิง
ครับ
แล่นลงไปหาฮากได้อยู่บ่
ครับ
คันบ่มีจุลินทรีย์พาไปย่อย
นี่
อันนี้บ่ได้ตำหนิเด้ เพียงแต่ว่าอาจารย์อธิบายให้มันเข้าใจง่าย
ครับผม
เห็นบ่ ต้นไม้ทุกชนิดคันเฮาบ่ได้ปลูกมันสิใหญ่เร็ว เม็ดบักสีดากินแล้วเพิ่นโยนไปได้ข้างไอ้ห้องน้ำแม่นบ่ แป๊บเดียว เอ้า ขึ้นมาได้กินหน่วยแล้ว
แม่น
ไอ้น้านั่นน่ะ ไอ้ขุดปลูกนั่นบ่เป็นหน่วยจักเทื่อ <laughs> แม่นบ่ล่ะ นี่คือหลักการของมัน
ครับผม
เพียงแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเวลาเฮาปลูกนี่ เฮาปลูกของผิวดินไว้ก่อน แล้วเฮาค่อยๆ ให้ พอมันติดแล้วเฮาค่อยๆ หาดินเข้า
ครับ
แต่พวกเฮาบ่จั่งซั้น ซัดโพกไว้ก่อน ขุดลงไปแม่งเป็นศอก จักข้างล่างจักมันมีธาตุอาหารอีหยัง มีแต่ด่าง
ครับ
ขี้เห็ด
นั่น
เห็นบ่ เสียบต้นใดกะด่าง <laughs> เสียบต้นใดกะด่าง ก็เว้าไปหัวไปจังซี่ล่ะเพราะว่าบ่ได้ว่าตำหนิ
แม่น
เพียงแต่ว่าให้คิดนะ เวลาอาจารย์ เอ้ย อาจารย์มามื้อนั้น อาจารย์เว้านั่น อาจารย์เว้านี่ มันคิดได้ง่าย
ครับ
แต่สิมาวิชาการแบบบ่อย่างนั้นล่ะนี่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
นี่